เอาเอากิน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 สีท้ายนี่ หนึ่งสองสาม
คำที่เท่าไหร่อ่ะ คำที่เก้า
เออนี่ เจียวเพียคมคม <laughs> โมเมนต์เจียวเพีย
เพี้ยปลาเลย
นี่นี่นี่ ยังมีเนื้อสดๆมีมีดเนี่ย โอ้
จ้า
อ่า เอา นี่โอ้ทีมงานทำว่าธรรมดา
อืม อืม
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเลย
มาพร้อมกันเลย
เอาจัดไปทีมงานเรา
ก็บัดฮะนี่ฮะก็ชอยังก้อยฮะตอนตอคือ
อ่า
อืม
อืมทางทางเผ็ดทางแซ่บบ่ทอบ่ถอยสู้ไปนำกัน
อืม
น่าตัวน่าตัว
ข้าวเหนียว เบิดแล้ว
ช่วยช่วย Rồi còn tết tết ăn này cái tết ý bạch.
มาแก จ้า อ้า